สวัสดีค่ะ มาเจอกับต่ายอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tay Prawpan ค่ะ และในวันนี้นะคะนายทหารก็อยู่บ้านวันศุกร์วันนี้เป็นวันหยุดเนาะนายทหารของเราก็มีกิจกรรมนะคะ ที่จะพาต่ายไปผจญภัยอีกแล้วในวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีฝนตกก็เลยจะเป็นกิจกรรมในร่มนะคะ เอ๊ะอย่าเพิ่งคิดไปไกลเด้อ <laughs> ดูอุปกรณ์ที่โต๊ะนะคะ มีเป้าขนาดนี้ มีสิ่งนี้นะคะ ก็คงไม่พ้นนะคะ ไปอีกแล้ว อันนี้จะบอกว่าอย่าไปบอกเพิ่นเด้อไม่อยากไปแล้วจริงๆ หูจะดับเอาแต่ละทีนะคะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่นางกำลังเตรียมมานะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูต่อว่าตอนนี้นายทหารเขากำลังเตรียมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ บนโต๊ะนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่นายทหารกำลังเตรียมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคือเป้านะคะ อุปกรณ์ อันนี้ก็จะช่วย save นะคะ เพราะว่าในสนามก็คือเสียงดังมากเนาะ จะอะไรต่ออะไรดอกสู กระเป๋านะคะ เป็นภรรยานายทหารนะคะ ก็จะทรงนี้แหละ อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่า This for who honey?
This is what you'll shoot today.
For me?
Yes.
Yeah.
Is something new?
<laughs> It's so big.
You can manage.
It not kick me?
No.
Okay.
Because it has a recoil spring. This will this will absorb the kick.
โอ้ โอเค หวังว่าจะไม่ถีบเราหนักนะคะ และในตอนนี้นะคะนายทหารก็จะทำการอสอนต่ายนะคะ ในเทคนิคการใช้เนาะ โอเค
We'll have it is empty.
โอเค
Look.
อันดับแรกก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่าไม่มีกระสุนใดๆอยู่ในนี้ โอเค
Okay, good.
ค่ะ
Okay.
คือ
Hold the rifle.
What?
Yes. You want to put it into your shoulder.
อ่ะฮะ
Okay.
This is can show, right?
Yes.
<laughs>
Okay. Never, never, never put your finger on the trigger until you're ready to fire.
Okay.
Finger goes here, above.
Okay.
Okay?
โอ้หนัก
Yeah, let's make this better, more comfortable.
Okay. Yes.
Okay. Can you see?
I I hold like this, right?
Yes. So, thumb there.
อ่า
Yeah, there you go. Nicely done.
เป็นไงล่ะ
Okay. Now, you're, can you see how you're leaning backwards like this?
อ่ะฮะ
Don't. You want to, like this. Don't, don't lean back. You want to lean, lean in, like this.
Oh, because it's a okay.
Lean in, lean forward.
Okay.
Like, like you're trying to push.
Like this?
Like, yes, like, like,
Yeah. Okay น้อมตัว
hip forward, yeah. Like, like you want to push forward.
อ่ะฮะอ่ะฮะ
Okay. Good.
Okay. Oh, it's so heavy.
<laughs>
Okay, this is the right.
This is right. This is thirty round magazine.
อ่ะฮะ
So it goes into the magazine well, and is it locked? No.
Good. See it?
Now, yep.
Okay. Okay.
Oh, yeah, okay.
Out. And then same thing, you've got a bullet in here.
But we have one. Uh-huh.
So now, can you can you put this back in for me?
อันนี้นายทหาร เคย สอนอยู่ Yeah.
Just push straight down.
Okay.
Good. Okay. Empty, safe. You can always check.
Check. Aye, sir.
And this is just light. Okay?
โอเคค่ะ
Ready? Okay.
Yeah.
You'll be soldier now. <laughs>
แล้วตอนนี้นะคะต่ายก็ฝึกในการจับในการเช็คในการอะไรนะคะอาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่คือนั่นแหละเพราะสุดท้ายนายทหารนะก็เป็นคนประกอบทุกอย่างให้ต่ายอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันที่สนามเลยนะคะโอเคนี่ก็คือเตรียมพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะไปแล้วนะคะ What is it?
Protection for eyes.
โอเคอ่าในการป้องกันตานะคะ ลูกตาของเรา
Protection for ears.
อันนี้ก็คือป้องกันเสียงป้องกันหูนะคะ เพราะจะเสียงดังมากที่ต่ายเคยบอก อันนี้ก็เป็นเป้าของเรานำไปเองนะคะ หรือเราจะไปเช่าที่สนามก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ในทหารเขาก็มีครบหมดแล้ว เราก็เอาไปเองนะคะโอเค เรียบร้อยค่ะ let's go ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เป๊ะๆก็ที่บอกส่วนตัวไม่ได้อยากที่มาเลย วันหยุดไม่ได้หากิจกรรมตลอดนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปเช็คอินข้างในก่อนนะคะทุกคนค่ะ มีคนเตรียมตัว นี่นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่เรามาในวันนี้นะคะ โอเค ตามเข้าไปเช็คอินข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนายทหารก็มารอเช็คอินข้างในแล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะคะ ในนี้เขาก็มีการจำหน่ายด้วยเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวต่อจะพาไปดูแต่ละอย่างนะคะ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ต่อหนึ่งสิ่งนะคะ นี่ก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่าแล้วก็ให้ซื้อนะคะ ประมาณนี้เลย This where
Congratulations, you killed him.
<laughs> อันนี้ผ่านตายไปแล้วนะคะ ก็คือ ไม่ตกเป้า <laughs> สเปะสปะมากเลย เพราะปืนมีความแบบถีบเราหน่อยนึง คือไม่ถีบหน่อยหรอก ถีบเยอะเลยนะคะ ก็นั่นแหละ ก็เสียงดังมาก ก็เลยเสียงดัง มากนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นนายทหารเทิร์นนะคะ นี่ นายก็เป็นคนจัดการแล้วตอนเนี้ย จะบอกว่าคือหนักมากนะคะ เพราะว่าตอนแรกไต่ทำผิดท่าใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วอ่ะท่าจริงๆก็ต้องโน้มไปข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกอ่ะไต่เกร็งเกินไปนะคะ นี่ต้องดูต้องดูอ่ามืออาชีพเขานะคะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว Good job.
So I need to bring the sights up a little bit.
โอเค นาดาดบอกว่าก็คือยังไม่ได้เป็นที่พอใจมากเท่าไหร่นะ แต่คือเข้าเป้ากับตายเยอะ รอบมาดูรอบที่สองของนายทหารกันนะคะ มาแทรกมาแทรก เย้เข้าเป้าแล้ว Good job โอเค พอใจเขาละ
Twenty-five. Two. Two. Twenty-two. That's it. Okay, let's hold it again.
แล้วนี่คือผลงานที่ต่ายทำได้นะคะ มีออก มีออกนอกเป้าด้วยนะ มีออกนอกเป้าด้วยนะคะ ก็คือนี่ นี่ดู เป็นไงล่ะ ก็ได้อยู่นะคะ
Time to get ready.
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงที่ลง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับของเราแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาเขาก็มีอุปกรณ์กันมาเองหมดนะนะคะ อย่างเช่นของเราเช่นกันนะคะ ภารกิจวันนี้ของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาถอดแว่นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช็คเอาท์ออกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สนุกดี ท้าทายดี แต่ชอบ มาใหม่ๆ ตอนแรกจับปืนตะกี้นะคะ มือสั่นมาก แต่ตอนนี้ดันเข้าที่เข้าทางแล้วกลายเป็นแบบสู้ไปเฉยเลยนะคะ ก็สนุกดีนะคะ adventure อีกแบบนึง แต่หูนี่ดับไปแล้วข้างนึง เพลงพูดอยู่ดังขนาดไหนไม่รู้แล้วเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าอ่าในเนี้ยเขามีแบบเป็นปืนแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆก่อนกลับนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วน ตู้นะคะ ก็จะมีบอกราคานะคะ แล้วก็ check out เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับแล้วเนาะก็ที่พาทุกคนดูนะคะ แต่ละแบบแต่ละชนิดของปืนนะคะ ก็ราคาแตกต่างกันไปเนาะตอนนี้ก็ หิ้วสัมภาระนะคะ นายทหารเดินนำหน้านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม episode นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสำหรับ episode นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ